วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมเจมส์เต็มข้อ สำหรับค่ำคืนนี้ครับก็เป็นค่ำคืนของยูโรปาลีกแล้วก็ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกจัดเน้นๆไปเลย สอง คลิปเต็มๆ สำหรับคลิปแรกเนี่ยไปเริ่มกันที่ยูฟ่ายูโรปาลีกกันก่อนเลยครับคู่แรกเนี่ยจะเป็นทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ด เฮดเวในการพบกันเนี่ยเคยเจอกันในเกมกระชับมิตรหนึ่งครั้งเป็นเลเวอร์คูเซ่นที่ชนะไปได้ ส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังของเลเวอร์คูเซ่นครับชนะ ห้า นัดรวดเลย ส่วนฟอร์มของทางฝั่งเวสต์แฮมเนี่ยชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง อย่างที่เราทราบกันครับว่าเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยโอ้โหฟอร์มดีมาก สี่สิบ กว่านัดและที่พวกเขายังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้เลย เทียบฟอร์มและสภาพความพร้อมของทีมเนี่ยเห็นที่น่าจะเป็นเจ้าบ้านอย่างเลเวอร์คูเซ่นที่น่าจะมีโอกาสเอาชนะได้ในเกมแรกนี้ได้อย่างไม่ยาก หลังจากที่ผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมเนี่ยฟอร์มไม่สม่ำเสมอเลย แถมเกมนี้ครับยังหมดสิทธิ์ใช้ตัวรุกอย่างจาร์ลอดโบเว่นอีกเนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บ เทียบกันปอนต่อปอนยังไงวันนี้เลเวอร์คูเซ่นก็ดูเหนือกว่าเยอะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเปิดบ้านเอาชนะแล้วมีสกอร์สูงและคู่ต่อมาครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางฝั่งอตาลันตาเฮดเวเนี่ยเคยเจอกัน สอง เกมครับ ชนะกันไปฝั่งละ หนึ่ง ส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังของลิเวอร์พูลครับ ชนะ สาม เสมอไป สอง เกม ส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังของทางฝั่งอตาลันตาพอชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สอง ผลงานช่วงนี้ก็ยังโอเคครับ ทุกรายการของลิเวอร์พูลเนี่ย ห้า เกมหลังเนี่ยชนะไปแล้วถึง สามนอกจากนั้นครับก็ยังมีสลับเสมอแล้วก็แพ้กันบ้างอย่างละนิดละหน่อย ในลีกเองก็ยังได้ลุ้นแชมป์เบียดเบียดกับอาร์เซนอลแล้วก็แมนซิตี้ ส่วนรายการนี้เนี่ยรอบก่อนก็ผ่านตัว ไม่ยากอย่างสปาร์ตาปาร์คมาผลงานก็ไม่ได้ยากนักเท่าไหร่ แล้ววันนี้จะต้องดวลกับทีมอย่าง อตาลันตาทีมผู้มาเยือน ห้า เกมหลังเนี่ยผลงานก็ขึ้นขึ้นลงลงชนะเสมอแพ้วนๆกันไปในตอนนี้ ในลีกก็ยังเรื่อยๆอันดับ หก ส่วนถ้วยนี้ครับรอบก่อนเองก็ผ่านทางฝั่งของสปอร์ติ้งลิสบอนมาแบบหื่นจับมากๆสำหรับอตาลันตาเลดบอลวันนี้เปิดมากำแพงเนี่ยหนึ่งลูกครึ่งเจ้าบ้านเนี่ยอย่างลิเวอร์พูลเป็นต่อเอาตรงๆเลยครับเกรดบอลของหงแดงเนี่ยยังไงก็เหนือกว่าอตาลันตาแน่นอนแถมยังได้เปรียบด้วยแล้วก็เล่นในแอนฟิลด์อีกเชื่อว่างานนี้ครับลิเวอร์พูลจะตุนความได้เปรียบไว้ก่อนแน่นอนอตาลันตาเนี่ยไม่น่าต้านไหวครับเพราะตัวเองเกมรับก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นักฉะนั้นคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะถล่มยับครับ และคู่สุดท้ายครับ เอ ซี มิลานวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ อาร์ เอส โรม่า เฮดเวในการพบกัน ห้า เกมหลังครับเป็น เอ ซี มิลานชนะ สาม แล้วก็เสมอกันไป สอง ครั้ง ส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังของมิลานครับชนะ ห้า เกมรวดเลย ส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังของโรม่าชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง มิลานครับได้เล่นในรังเหย้าก่อนยังไงก็ได้เปรียบกว่าเยอะ เพราะด้วยฟอร์มการเล่นแจ่มสุดๆ แถมขุมกำลังเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็พร้อมมากๆ แม้ว่าโรม่าเนี่ยน่าจะเพิ่งจะได้ขวัญกำลังใจในกรุงโรมดาร์บี้แมตช์ที่ผ่านมา แต่ถ้าเทียบฟอร์มกันแล้วครับมิลานเนี่ยดูดีกว่าเยอะ เล่นเข้าหารู้ใจกันมากๆ แนวรุกยังมีทีเด็ดพอที่จะเจาะเกมรับที่แข็งแกร่งก่อนหน้านี้ได้ไม่ยาก นัดนี้ครับมองว่ามิลานเนี่ยน่าจะเข้าป้ายเบียดเอาชนะได้ก่อนครับ คิดว่ามิลานน่าจะเบียดชนะได้ สรุป สาม คู่นี้ครับชอบหน้าบ้านมากๆเลย เลเวอร์คูเซ่น ลิเวอร์พูล แล้วก็ เอ ซี มิลาน ก่อนจะจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมฝากไปกดติดตามเจมส์เต็มข้อทั้ง สาม แพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็น YouTube เพจ Facebook หรือว่า TikTok จะมีไลฟ์สดเวลาบ่ายสามโมงตรง ส่วนใครที่สนใจเข้าร่วมครอบครัวทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกหนึ่งคลิปเป็นคลิปทางฝั่งของยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกสำหรับวันนี้ก็ขอทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ